เรียกว่า
กลับมาสู่
แพ้เยอะมาก
มาเล่นที่เลเวล6
คิดว่าจะเป็นเช็คๆแหละ
A10 Open Raise จาก UTG นะครับไปโไปเลยครับ เป็น Heads Up Pot นะครับ ระหว่างทาง UTG กับทางปุ่มนะครับ แล้วบอร์ดเป็น 8แหม่ม3นะครับ มีโพดำ2ใบนะครับ Big Blind ทาง UTG เนี่ยยังไม่ติดอะไรนะครับ แต่ก็ต้อง C bet ตรงนี้นะครับ แล้วก็ call นะครับด้วย King 10 นะครับ แล้วแหม่มอีกตัวครับเราเช็คออกมานะครับ check check นะครับ แล้วแจ็คนะครับ ตรงนี้ก็บอร์ดยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ตรงนี้ A high ได้เครื่องหมายติ๊กถูกไปแล้วนะครับ อยากจะต้อง showdown พอไหม King High เหมือนจะ bluff นะครับ ใหญ่เลยนะครับ25,000จาก pot ที่ pot 30,000นะ
โอ้ sizing สวยมากเลยครับ
ใหญ่เลยนะครับ
คิดว่าคุณเสาคงรู้ว่าตัวเองไม่มี showdown พอ
ก็เป็น bluff ที่สวยเลยนะครับ
โอ้โหแล้วราคานี้
A high ยอมไปเลยนะครับ
A high หมอบ เล่นสวยมากครับ
ดี aggressive นะครับตรงนี้
pot นี้